Life Design Style ณษรา ถ้าคุณต้องการพูดอะไรแล้วให้ใครๆเชื่อคุณ มาฟัง episode นี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Life Design Style ณษรา รายการที่ช่วยคุณพัฒนาตัวเอง และสามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ใครที่พูดอะไรแล้วมีคนพร้อมจะเชื่อ เขาก็จะสามารถจูงใจและโน้มน้าวใจให้ใครๆทำตามในสิ่งที่เขาต้องการได้ และคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถพูดแล้วให้ใครๆเชื่อคุณได้ เพียงแค่คุณมีคุณสมบัติ 4 อย่างที่จะบอกต่อไปนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่า 4 อย่างที่ควรจะมีคืออะไร เพื่อให้ง่ายในการเข้าใจและนำไปใช้ เราจะรวมคุณสมบัติ 4 อย่างไว้เป็น 1 คำค่ะ คำคำนั้นก็คือ RISE RISE มาจากคำว่า R I S E R คือ Relationship หรือความสัมพันธ์ที่เรามีต่อผู้ฟัง I มาจากคำว่า image ก็คือภาพลักษณ์ของผู้พูดนั่นเอง ส่วน S ก็มาจากคำว่า similarity หมายถึงความเหมือนหรือความคล้ายคลึงกัน หรืออาจจะบอกว่าความเป็นพวกเดียวกันก็ได้ค่ะ และตัวสุดท้ายคือตัว E ที่มาจากคำว่า expertise เป็นความรอบรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องที่นำเสนอ ตอนนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้ RISE ในการที่จะทำให้ใครๆเชื่อเราได้อย่างไร ถ้ามีคนสองคน คนหนึ่งเป็นคนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา เรารู้ว่าเขารักและหวังดีกับเรา ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เราไม่คุ้นเคยไม่รู้จัก คุณจะเลือกเชื่อใครคะ เราก็ต้องเลือกคนที่เรารู้จักคุ้นเคย รู้ว่าเขาหวังดีกับเรา ดังนั้นในการที่เราจะพูดแล้วให้ใครๆเชื่อ เราก็ต้องมาตรวจสอบความสัมพันธ์ของเราที่มีกับผู้ฟัง หรือผู้ที่เราต้องการให้เขาเชื่อเราก่อนนะคะ เพราะถ้าเราไม่ได้มีพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีกับคนคนนั้น มันก็ยากที่เขาจะเชื่อเราค่ะ ดังนั้นการที่เราจะให้ใครเชื่อหรือทำตามที่เราบอกได้ เราก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาค่ะ และถ้าจะให้ดีนับแต่นี้ต่อไป ก็อยากให้คุณตั้งใจที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะเมื่อในวันหนึ่งที่คุณต้องการให้เขาเชื่อ หรือทำตามที่คุณบอก คุณก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้น เพราะคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาแล้วค่ะ ทีนี้มาดูตัวที่2คือ I หรือ Image ภาพลักษณ์ที่เรามีต่อผู้ฟัง หรือผู้ที่เราต้องการโน้มน้าวให้เขาเชื่อเรา ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือตูนบอดี้สแลมตอนที่เขาทำโครงการ9คนละ9มีคนร่วมบริจาคกับเขามากมาย เพราะภาพลักษณ์ของตูนดูเป็นคนดีและทำประโยชน์เพื่อสังคม แต่ถ้าเป็นใครสักคนที่ไม่ใช่ตูน ก็อาจจะไม่ได้รับเงินบริจาคมากมายขนาดนี้ก็ได้ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็พวกสินค้าต่างๆ เห็นไหมคะ เขาจะมีดารามาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของสินค้าเขาดูดี เมื่อเราเห็นคนสวยๆ คนหล่อๆ มาแนะนำสินค้าเหล่านั้น ก็ทำให้เกิดความอยากจะซื้อมากขึ้น ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ใครเชื่อเรา เราก็ต้องมีภาพลักษณ์ที่สอดคล้องกับสิ่งนั้นด้วยค่ะ ตัวถัดมาคือตัว S Similarity คือความคล้ายความเหมือนหรือความเป็นพวกเดียวกันนั่นเอง โดยธรรมชาติของคน เราพร้อมจะเชื่อคนที่เรารู้สึกว่าเหมือนเรา หรือคนที่เราอยากจะเหมือนเขาค่ะ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ใครเชื่อเรา หรือขอความร่วมมือจากใคร เราก็ต้องหาส่วนที่เชื่อมโยงกับเขาให้ได้ค่ะ เพราะความแตกต่างจะทำให้เราไม่ไว้ใจ เหมือนกับเราพบคนแปลกหน้า ซึ่งถ้าคนแปลกหน้ามาบอกอะไรเรา เราก็คงจะไม่ได้เชื่อเขา แต่ในขณะที่ความเหมือนหรือความคล้ายกันทำให้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน เป็นพวกเดียวกัน เราก็ยินดีที่จะพร้อมและทำตาม เพราะความเป็นพวกเดียวกันทำให้เกิดความรู้สึกเข้าอกเข้าใจ เหมือนกับว่าเราอยู่ทีมเดียวกัน โดยเฉพาะถ้าเราเห็นใครที่มีพื้นฐานความคิด มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่คล้ายๆกับเรา เราก็พร้อมจะเชื่อมากกว่าคนที่มีความแตกต่างจากเรา ตัวอย่างที่มองได้เห็นชัดเจน เมื่อเวลามีปัญหาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ส่วนใหญ่นายจ้างก็จะไม่เจรจาต่อรองกับลูกจ้างโดยตรง เพราะรู้ว่าลูกจ้างอาจจะไม่ได้เชื่อตัวเอง ดังนั้นนายจ้างก็จะเจรจากับคนที่เป็นตัวแทนของลูกจ้าง เพื่อให้คนคนนั้นไปเจรจากับลูกจ้างอีกทีหนึ่ง เพราะนายจ้างรู้ว่าถ้าเขาเจรจาโดยตรงกับลูกจ้าง จะเกิดการต่อต้านมากกว่า ดังนั้นถ้าคุณต้องการจะให้ใครเชื่อหรือต้องการโน้มน้าวใจใคร ก็ต้องสร้างความเหมือนหรือความคล้ายกันให้ได้ ดูตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายคือตัว E มาจากคำว่า expertise หรือความรอบรู้และเชี่ยวชาญค่ะ ตัวอย่างนี้เห็นได้ชัดๆจากการระบาดของโควิด -19 เวลาที่มีใครบอกให้ทำอะไร เราอาจจะยังลังเลสงสัย ยกเว้นแต่ว่าบุคคลนั้นคือคุณหมอทั้งหลาย โดยเฉพาะอาจารย์หมอหรือคุณหมอที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดโดยตรง เราก็พร้อมจะเชื่อมากยิ่งขึ้น เพราะเรารู้ว่าคุณหมอเหล่านั้นมีความรอบรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องนี้อย่างดี เราจึงพร้อมจะเชื่อไม่ปฏิเสธและต่อต้านค่ะ ดังนั้นเราจะทำให้ใครเชื่อหรือทำตามที่เราบอกได้ ก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้รอบรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือ 4 อย่างที่มีแล้วใครๆจะเชื่อคุณ ถ้าตอนนี้คุณมีสิ่งที่คุณต้องการให้ใครๆเชื่อคุณ ก็ลองประเมินตัวเองดูว่าคุณมีคุณสมบัติ 4 อย่างครบถ้วนดังที่ได้กล่าวมาแล้วหรือยัง แต่ถึงแม้จะมีไม่ครบ 4 อย่าง ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพูดให้ใครเชื่อหรือทำตามคุณไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าน้ำหนักของความเชื่อหรือโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะมีน้อยลง แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าเราไม่สามารถหาคุณสมบัติครบถ้วน4อย่างนั้นได้ทัน เราก็ไปหาตัวช่วยค่ะ โดยตัวช่วยเหล่านั้นก็จะต้องเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไป เช่น ถ้าเรายังไม่ได้มีสัมพันธภาพที่ดีกับคนที่เราต้องการจะโน้มน้าว หรือทำให้เขาเชื่อเรา เราก็ไปหาคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามาเป็นตัวเชื่อมโยงค่ะ หรือถ้าเราต้องการขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบำรุงผิว แต่เราไม่ได้มีภาพลักษณ์เหล่านั้นปรากฏอยู่ในสังคมทั่วไป เราก็ต้องไปหาดาราที่มีภาพลักษณ์ของคนที่มีผิวพรรณดีๆ มาเป็นตัวแทนให้เราค่ะ เรื่องความเหมือนหรือความคล้ายกัน ถ้าเรารู้สึกว่าแตกต่างจากคนที่เราจะโน้มน้าว เราก็สามารถหาตัวช่วยเหมือนกับตัวอย่างที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ที่นายจ้างต้องหาตัวแทนลูกจ้างมาช่วยเจรจาต่อรองให้ค่ะ ส่วนในเรื่องของ expertise ความรอบรู้และเชี่ยวชาญ ถ้าเราไม่ได้มีความรู้มาก่อนหน้านั้น ก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยค่ะ ด้วยการเตรียมความพร้อม หาข้อมูล และศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องที่เราต้องการจะโน้มน้าวหรือจูงใจคนอื่นๆค่ะ แต่ถ้าการเตรียมตัวในรูปแบบนั้น ก็ยังไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นสักเท่าไหร่ เราก็คงต้องหาตัวช่วยเช่นกันค่ะ เช่น ถ้าเราขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็ก และต้องการจัดงานสัมมนาในเรื่องการเลี้ยงดูเด็กให้กับคุณแม่ โดยที่ตัวเราก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็ก เราก็ควรจะเชิญคุณหมอที่มีความรู้และเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเด็ก มาเป็นวิทยากร ซึ่งจะสามารถสร้างความน่าสนใจและความน่าเชื่อถือให้กับคุณแม่ทั้งหลายได้มากขึ้นค่ะ หวังว่าตอนนี้คุณคงพอจะได้แนวทางในการที่จะทำให้ใครเชื่อ หรืออยากทำตามในสิ่งที่คุณบอกแล้วนะคะ วันนี้เรามาสรุปด้วยกันอีกครั้งนะคะ เราจะสามารถทำให้ใครๆเชื่อเราได้ก็ต่อเมื่อเรามีคุณสมบัติ 4 อย่าง ที่เรียกสั้นๆว่า RISE นั่นเอง RISE ประกอบไปด้วย R คือ Relationship ความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนที่เราต้องการให้เขาเชื่อเรา ตัวที่ 2 คือ I ภาพลักษณ์ที่มีต่อเรื่องที่เราต้องการจะทำให้เขาเชื่อ และตัวที่ 3 ก็คือ Similarity ความเหมือน ความคล้าย หรือความเป็นพวกเดียวกัน และตัวสุดท้ายก็คือ E Expertise ความรอบรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องที่เราต้องการจะทำให้คนเชื่อ และถ้าคุณไม่สามารถมีครบทั้ง 4 อย่าง ก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพียงแค่หาตัวช่วย อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วค่ะ ถึงตอนนี้แล้วหวังว่าคุณคงพร้อมที่จะนำเสนอ หรือทำให้ใครๆเชื่ออย่างที่คุณต้องการแล้วนะคะ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหาใน episode นี้มีประโยชน์ และคุณยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นๆด้วยค่ะ และพบกันใหม่ใน Life Design Style ณษราค่ะ